สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมรังนกค่ะ นกกำลังทำรังค่ะ นี่ฟักไข่อยู่แน่เลย
ไข่อยู่
นี่ค่ะ นกอะไรคะเนี่ย ไหน มองไม่เห็น มองไม่เห็นเลย นี่ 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 เห็นยังคะ ทุกคนเห็นยัง ว้าว ฟักบนต้นมะขามค่ะ ว้าว
มันยิ้มอยู่แม่
มันยิ้มด้วยเหรอคะ อ๋อ มองเห็น อ๋อ มันหันมาลูก
มันแปลว่ามันยิ้มเนี่ย มันกำลังยิ้มอยู่
ไหน มองไม่เห็นเลยนะ นี่ไง อ๋อ มันกำลังหันมานั่นไง มันกำลังมองดูว่าเรากำลังทำอะไร
ถ่ายจ้า ขอสักแป๊บนึงนะจ้า
อ๋อ
ได้สิจ้า ฉันยิ้มดีกว่า มันยิ้มแล้ว
มันยิ้มแล้วด้วยเหรอคะ
ยิ้มแล้ว ยิ้มแล้ว
มองเห็นหน้ามันด้วยเหรอคะ อ๋อ นี่ไง มันหันหน้ามานี่แล้วค่ะ มันหันหน้ามาทางนี้แล้ว เห็นยัง ใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่
กี่ตัว มันโตแล้วเหรอลูก แสดงว่ามันโตแล้วใช่ไหม
ไม่
อ๋อ ว่าตัวผู้ตัวเมียเหรอ
ตัวเมีย ตัวเมีย
แล้วมันมีสองตัวไม่ใช่เหรอ
มีสองตัวนั่นแหละ แต่ว่า อ๋อ สงสัย
มันโตแล้วแน่เลยลูก
ไม่ใช่แม่ ไม่ใช่แม่
ฮะ
พ่อนกน่าจะไปหา นั่นไม่กินแน่เลย
มัน
ไปหาผลไม้อยู่
ไม่ แต่มันมีสองตัวไหมคะ ตัวหนึ่งหันหน้ามาทางนี้นี่ไง
ไม่รู้
อ๋อไม่ใช่เหรอรังมันอ๋อหางมันเหรอคะ
หา
อ๋อ
อีกตัวนึงอ่ะพ่อหนูอ่ะมันกำลังไปหาผลไม้มา ให้ลูก กิน
อืม
ตอนนี้ลูกยังไม่ฟักมันแต่ว่าพ่อ หนูอ่ะ กำลังไปหารังก่อนที่ลูกๆอ่ะจะลังหิว
อ๋อ
ถ้ามันฟักออกมาแล้วนั้น
อ๋อค่ะ น่ารักดีนะคะ
นี่มันคือตัวเมียของตัวผู้นะแม่
อ๋อค่ะ
ตัวเมียของตัวผู้ มันกำลัง ที่กิน นะพ่อโนมันไปหาของกินที่ไหนสักอย่าง รู้ไหมแม่
ค่ะ
พ่อโนอ่ะ
ไปหาอาหาร
ตัวผู้มันกำลังไปหาอาหารที่ไหนก็ได้ที่มันมีนะ
อืม
เดี๋ยว ตอน ที่มันจะมีนะเดี๋ยว
อืม อืม